จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวละครที่กำลังจะถูกรีเมคเร็วๆนี้นะครับจะมาพูดถึง 3 เรื่องด้วยกันมีเรื่องศีรษะมารนะครับใกล้ไกลหัวใจเดียวกัน แล้วก็เรื่องหักเหลี่ยมรักนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงกันว่าเรื่องราวของทั้ง3เรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่ายังไม่ทราบพระนางนะครับผมว่าใครเนี่ยจะมาเล่นเป็นใครอะไรยังไงเนาะไปพูดถึงเรื่องใกล้ไกลหัวใจเดียวกันกันก่อนเลยแล้วกันนะครับใกล้ไกลหัวใจเดียวกันนะครับเมื่ออดีตเนี่ยเคยออกอากาศทางช่อง 5 พระเอกก็ได้พี่ฮิวโก้จุลจักรนะครับผมมาประกบคู่กับพี่เออิสริยา เครดิตข่าวจากเพจ7สี Society FC7 นะครับเขาได้บอกว่าใกล้เข้ามาแล้วรีเมคกันเก่งใกล้ไกลหัวใจเดียวกันละครกลิ่นอายความรักทางวิกสนามเป้าปัดฝุ่นใหม่วิกหมอชิดเคยใบ้ไปแล้วเร็วๆนี้เจอกันค่ายกันนาอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางเพจ7สี Society FC7 นะครับเดี๋ยวไปอ่านเรื่องย่อสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องใกล้ไกลหัวใจเดียวกันให้ฟังแล้วกันก็ไม่สั้นเท่าไหร่ค่อนข้างยาวเลยนะครับอมตะจตุรถีลูกชายของพลตำรวจเอกชาติบดินทร์เอกอัครราชทูตไทยประจำฮังการีกับคุณหญิงรัตนาเดินทางกลับจากเวียนนาที่ไปศึกษากลับมาพักอยู่กับครอบครัวที่กรุงบูดาเปสต์ระหว่างปิดภาคเรียนและที่นี่อมตะได้พบกับเชิญตะวันนิสิตสาวจากคณะสถาปัตยกรรมซึ่งเดินทางมาค้นคว้าข้อมูลเพื่อทำวิทยานิพนธ์พร้อมกับเพื่อนคือลูกน้ำอมตะได้พบกับเชิญตะวันครั้งแรกในตอนที่เขามาหาเพื่อนนักดนตรีคือไมเคิลกับโจเซฟส่วนเชิญตะวันกับเพื่อนนั้นมาหายายเจสซี่แม่ของมาธิรดาซึ่งอาศัยอยู่ในละแวกนั้นอมตะเห็นเชิญตะวันครั้งแรกสนใจอยากรู้จักแต่ไม่ทันได้ทำความรู้จักเชิญตะวันก็ไปเสียก่อนแล้วอมตะก็มีเรื่องกับโทมัสที่มาลวนลามมาธิรดาทั้งสองต่อสู้กันอมตะจึงถูกตำรวจจับท่านทูตกับคุณหญิงและพี่สาวของอมตะคือรุ่งอรุณไม่พอใจมากที่อมตะไปก่อเรื่องจึงต่อว่าอมตะตอนที่ไปรับตัวกลับมาแต่อมตะกลับภูมิใจที่ตนเองกับไมเคิลได้ช่วยมาธิรดาเอาไว้อมตะกับเชิญตะวันมีโอกาสได้ทำความรู้จักกันจริงๆเมื่อธัญญาพ่อของเชิญตะวันเดินทางไปเยี่ยมลูกสาวและพาไปทานอาหารที่ร้านเดียวกับที่ท่านทูตครอบครัวไปเลี้ยงต้อนรับคุณหญิงเดือนฉายกับช่อฟ้าเป็นจังหวะที่อมตะได้ไปแสดงตัวว่าเป็นเพื่อนกับเชิญตะวันในตอนที่ธัญญาชวนทุกคนไปทัวร์เดินป่าแล้วเชิญตะวันไม่อยากไปกับทุกคนเป็นห่วงที่เชิญตะวันจะต้องอยู่คนเดียวเมื่อทุกคนเห็นว่าอมตะกับเชิญตะวันเป็นเพื่อนกันจึงวางใจเวลานี้เองที่อมตะกับเชิญตะวันได้สร้างสัมพันธ์อันดีต่อกันแต่ทั้งคู่ก็บอกอีกฝ่ายว่าต่างมีคนรักกันอยู่แล้วทั้งที่ใจนั้นทั้งสองคนเริ่มหวั่นไหว จริงๆแล้วเป็นเรื่องย่อที่ค่อนข้างที่จะยาวนะแต่ว่าผมอ่านตัดต่อรัดขั้นตอนให้นะครับก็เป็นเรื่องราวของอมตะกับเชิญตะวันนะครับที่ทั้งสองครอบครัวเนี่ยต่างได้มั่นหมายคนรักเอาไว้ให้อยู่แล้วเพราะว่าก็ต่างมีฐานะกันทั้งคู่นะครับซึ่งอมตะเนี่ยเจอกับเชิญตะวันเนี่ยครั้งแรกเขาเนี่ยก็สนใจในตัวของเชิญตะวันเลยแต่ด้วยความที่มีอะไรหลายๆอย่างนะครับผมที่พัดพรากเขาให้ออกจากกันวันหนึ่งเนี่ยได้มาเจอกันทำความรู้จักกันในความที่แบบว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนกันอีกทีหนึ่งนะครับก็เลยได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักกันแล้วก็ต่างคนเนี่ยก็ต่างคุยกันว่าทั้งคู่นะครับผมมีคนรักด้วยกันอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าความรักของเขาทั้งคู่เนี่ยจะเป็นไปอย่างไรก็เรื่องนี้น่าจะเป็นละครที่ค่อนข้างไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นเท่าไหร่เป็นละครที่ค่อนข้างจะเกี่ยวกับความรักนิ่งๆไปเรื่อยๆมีอุปสรรคของพระนางอะไรประมาณนั้นนะครับผมว่าพล็อตแบบนี้น่าจะเป็นละครเย็นได้อยู่นะครับไม่รู้ว่าจะรีเมคแล้วใครจะมาเล่นทางเพจเจ็ดสี Society FC เนี่ยออกมาบอกก็น่าจะเป็นรีเมคลงช่อง7อย่างแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้พระนางเดี๋ยวไปพูดอีกเรื่องนึงนะครับผมนั่นคือเรื่องหักเหลี่ยมรักนะครับหักเหลี่ยมรักเนี่ยเคยออกอากาศทางช่อง7สีนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นละครเย็นนะครับเครดิตจาก7สี Society FC 7เหมือนเดิมนะครับสมควรหยุดตรงนี้ให้พอกันทีนะเรื่องร้ายที่ทำกันมาให้ถือว่าเวรดลใจช่วยกันดับไฟเผาที่รามใจเราให้ปวดร้าวทุรนทุรายอันนี้เป็นเพลงประกอบละครนะครับหักเหลี่ยมรักเร็วๆนี้ CS7 นะครับผมอันนี้ทางเพจเนี่ยเขาบอกมานะเขาบอกว่านักแสดงปังยกเซตหากได้ข่าวมาจะเปิดโพงให้ได้รู้กันจริงๆเรื่องหักเหลี่ยมรักเนี่ยตอนนั้นนะครับผมได้พี่โบกี้ก็คืออดีตนักร้องหนุ่มนะครับผมโบกี้ดอทนั่นแหละนะครับแล้วก็ได้มาประกบคู่กับพี่โดนัทปนัสนันนะอ่านเรื่องย่อคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับทีมนักกีฬาวิ่งผลัด4x100ประจำโรงเรียนโอมอัคนีลูกชายพิภพเจ้าของโรงแรมสายชนลูกชายสวงช่างทำทองประจำจังหวัดวายุลูกชายวารินเศรษฐีก่อสร้างดินพระสุธาเด็กบ้านนอกอาศัยอยู่กับหลวงลุงที่วัดโดยมีฝ้ายอัจฉริยาลูกสาววิภาคเจ้าของโรงงานผ้าไหมมีพรสวรรค์ด้านไวโอลินเป็นกัปตันทีมและเดือนสว่างสาวสวยเซ็กซี่ลูกสาวของดาวแม่ค้าขายอาหารทั้งหมดเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันมากทั้ง3หนุ่มหลงรักฝ้ายเพราะความสวยน่ารักและจิตใจดีและเวลาผ่านไปแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปเรียนมหาวิทยาลัยโอมกับฝ้ายไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยความรักและใกล้ชิดทำให้โอมขอฝ้ายแต่งงานหลังจากแม่ฝ้ายตายฝ้ายก็กลับมาดูแลธุรกิจผ้าไหมของครอบครัวแต่วิภาคกลับจะแต่งงานใหม่กับดวงใจนักร้องประจำเล้าน้าของเดือนสว่างวายุรับเดือนมาทำงานในตำแหน่งเลขานุการเช่นเดียวกับดินที่มาช่วยงานวายุดินเริ่มกอบโกยทุกอย่างจากวายุแบบเงียบๆเดือนยอมเป็นเมียเก็บของดินเพื่ออาศัยเข้าไปสู่จุดหมายของเธอให้ได้สายชนยังหลงรักและบูชาเดือนและยังช่วยงานทำทองที่บ้านเมื่อโอมต้องรับช่วงธุรกิจก่อสร้างของลุงทำให้โอมกับวายุเริ่มชนกันในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างทำให้ความเป็นเพื่อนเริ่มแตกร้าววายุ ให้ดินไปทำงานกับโอมเพื่อล้วงความลับทางธุรกิจ วายุพยายามช่วงชิงฝ้ายมาจากโอมแต่ไม่สำเร็จเขาจึงหันมามองเดือนแทนถึงจะรู้ว่าเดือนมีอะไรกับดินแล้วก็ตามสายชนนัดเพื่อนมารื้อฟื้นความรักเก่าๆแต่สถานการณ์ตอนนี้ได้เปลี่ยนไปคือเรื่องราวโคตรข้างที่จะซับซ้อนมากๆเลยนะครับกลุ่มเพื่อน5คนเนี่ยชาย3หญิง2นะครับชายทั้ง3คนเนี่ยเขาหลงรักผู้หญิงคนเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือตัวของฝ้ายที่รับบทโดยพี่โดนัทนะเพราะว่าเธอเป็นคนเก่งสวยแล้วก็มีความสามารถนะครับวันหนึ่งเนี่ยฝ้ายกับโอมเนี่ยก็ไปเรียนต่างประเทศด้วยกันทำให้โอมเนี่ยมีโอกาสได้ขอฝ้ายแต่งงานนะครับและเรื่องราวเนี่ยมันก็มีความขัดแย้งกันในกลุ่มเพื่อนเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ต้องการที่แย่งชิงตัวนางเอกแล้วก็เรื่องราวของธุรกิจด้วยมีการดึงเพื่อนมาเป็นเครื่องมือที่ใช้ทำลายเพื่อนด้วยกันเองนะครับรวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเดือนสว่างด้วยที่ต้องการดันตัวเองเนี่ยจากลูกแม่ค้าเนี่ยให้ได้ผู้ชายดีๆโดยที่เธอเนี่ยก็มองผู้ชายในกลุ่มของตัวเองนี่แหละที่มีฐานะแต่ละคนนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพล็อตของความแย่งชิงความรักแย่งชิงการเป็นใหญ่เป็นความที่แบบว่าแตกคอกันในกลุ่มเพื่อนก็จะค่อนข้างที่จะดราม่าเข้มข้นสักนิดหนึ่งไม่รู้ว่าพล็อตแบบนี้จะเป็นอาจจะเป็นละครหลังข่าวหรือจะเป็นละครเย็นนะครับก็ต้องรอติดตามเรื่องสุดท้ายที่พูดถึงในวันนี้มีคนบอกว่าอยากให้รีเมคมากที่สุดนั่นก็คือละครออกแนวสยองขวัญนะครับผมศีรษะมารนะครับมีข่าวแว่วๆออกมาว่าจะรีเมคแล้วมาฟังข่าวการเครดิตจากดาราเดลี่นะครับแต่นี้ยังไม่รู้นะว่าจะลงช่องไหนแต่ว่าในอดีตเนี่ยออกอากาศกับทางช่อง7สีหรือว่าจะมีแนวโน้มว่าจะรีเมคทางช่อง7ก็รอละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเขาได้บอกว่าวางตัวนางเอกกันหน่อย27 ปีที่รอคอยถึงเวลารีเมคศีรษะมาร big surprise ของแฟนจอแก้วมาอีกแล้วล่าสุดถึงเวลาของศีรษะมารนิยายแนวลึกลับผสมวิทยาศาสตร์และพลังจิตโดยเป็นที่กล่าวขวัญกันเป็นอย่างมากเมื่อช่วงที่ทำเป็นละครโทรทัศน์ออกอากาศกับทางช่อง7สีในปีพ.ศ. 2536 นำแสดงโดยดาชดาพรบิลลี่ออแกนล่าสุดเร็วๆนี้รีเมคแน่นอนและต้องให้ความสนใจใครจะมารับบทปิลันธาหรือปี่หญิงสาวผู้มีพลังจิตหลังประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรงเป็นผลให้ศีรษะและลำตัวขาดออกจากกันแต่ด้วยอำนาจวิเศษจึงไม่ตายและได้รับความช่วยเหลือจากลุงซึ่งเป็นแพทย์ช่วยรักษาและคงสภาพศีรษะของปิลันธาไว้ได้แต่ร่างกายกลับเน่าเปื่อยไปไม่คงสภาพเธอมีชีวิตรอดได้ด้วยการดูดเลือดผู้อื่นเพื่อเพิ่มพลังและใช้ศีรษะเคลื่อนที่ไปมาไล่ฆ่าผู้อื่นในยามวิกาลพร้อมทั้งแสวงหาร่างของหญิงที่งามมากพอที่จะให้ศีรษะของเธอสวมใส่พร้อมอำพรางรอยแผลที่คอด้วยผ้าพันคอก็เท่ากับว่าละครที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดกลับมาปัดฝุ่นอีกครั้งแต่ณชั่วโมงต้องมนนี้ให้แฟนจอแก้วแคสนักแสดงรอกันไปก่อนมงลงที่ใคร คาดว่าฮือฮาแน่นอนอันนี้ก็เป็นข่าวว่าจะนำมารีเมคกันแล้วแต่ในข่าวเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะลงช่องไหนนะครับเป็นเรื่องราวของปิลันธานะครับผมหรือปี่นะครับผู้ที่หญิงสาวมีพลังจิตคือตัวของเธอเนี่ยมีพลังจิตประสบอุบัติเหตุนะครับผมอย่างรุนแรงทำให้ศีรษะของเธอเนี่ยขาดจากลำตัวแล้วก็ด้วยความที่มีพลังวิเศษนะครับผมด้วยอำนาจวิเศษเนี่ยทำให้เธอเนี่ยไม่ตายอาจจะเป็นเพราะเธอเนี่ยมีพลังจิตอยู่ด้วยเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> เป็นพล็อตที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเหนือมนุษย์นิดนึงนะและเธอเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจากลุงของเธอนะครับผมที่เป็นแพทย์ทำให้เธอเนี่ยมีชีวิตรอดอยู่ได้แต่ร่างกายของเธอเนี่ยเสื่อมสภาพไปเน่าเปื่อยไปนะครับและเธอเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการต้องดูดเลือดนะครับผมของมนุษย์เธอจึงต้องไล่ล่าคนในยามวิกาลนะครับแล้วก็เพื่อตามหาร่างที่เธอเนี่ยจะเอามาใช้ด้วยแล้วก็พรางรอยแผลที่คอเธอนะครับเป็นพล็อตที่ค่อนข้างที่จะแปลกเหมือนกันนะอันนี้คือไม่ใช่เรื่องผีแต่เป็นออกแนววิทยาศาสตร์นะแต่จริงๆมันก็คล้ายๆผีแหละออกไปฆ่าคนออกไปล่าคนอะไรอย่างนี้นะครับค่อนข้างที่จะโหดไม่รู้ว่าอันนี้ได้ลงที่ช่องไหนก็รอลุ้นแล้วกันวันนี้มาพูดถึง3รส3เรื่องเลยนะครับผมเป็นละครแนวรักดราม่าแล้วก็ดราม่าแย่งชิงส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ยออกแนวสยองขวัญลึกลับวิทยาศาสตร์กันไปเลยนะครับใครเนี่ยอยากดูเรื่องไหนพระนางอยากให้ใครเป็นใครก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป